เปลี่ยนจากไซส์ 2XL เป็นไซส์ L ใน 14 วันด้วย 4 เทคนิคนี้ สวัสดีค่ะ พี่กุ้งจากเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะ วันนี้จะมาสรุปนะคะ 4 เทคนิคเด็ดๆเลย ที่ทำให้นักเรียนในคอร์สอวสานความอ้วนสามารถที่จะลดหุ่นเปลี่ยนไซส์แบบสุขภาพดีใน 14 วันค่ะ ก่อนอื่นให้ดูผลลัพธ์นะคะ จะมีนักเรียนหลายๆคนเลยค่ะ ที่พุงยุบเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนไซส์กันได้ในระยะเวลา 14 วัน แต่ก่อนหน้านั้นค่ะเขาสามารถที่จะขับถ่ายได้ดีใน 24 ชั่วโมง แล้วก็นอนหลับได้ดีค่ะ รวมถึงค่ะผลเลือดดีขึ้น ผิวพรรณเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนแชร์เหมือนกันเลยก็คือว่ามีคนทักเรื่องผิวพรรณว่าดีขึ้น สิวเนี่ยคือดีขึ้นเลยค่ะ ยุบลง แล้วก็นักเรียนที่พี่กุ้งกำลังจะมาแชร์เคสเนี่ยค่ะ สามารถที่จะลดเลิกเลยค่ะ เลิกในเรื่องของการดื่มน้ำอัดลมได้แบบไม่โหยไม่หิวไม่ทรมานเลยด้วยการกินสูตรนี้ค่ะ โดยที่ ข้อแรกเลยนะคะ นักเรียนได้ใช้สูตรที่เรียกว่า Whole Food Plant Based ค่ะ คือกินอาหารที่ไม่แปรรูปหรือแปรรูปน้อยที่สุด เอาวิธีการดูว่าแปรรูปน้อยที่สุดเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ค่ะ แปรรูปน้อยก็คือว่าเรายังดูแล้วรู้ค่ะว่าเขากินอะไรเนี่ยค่ะ กินข้าวไม่ขัดสี กินส้มตำกินกล้วย กินฝรั่ง กินผัดผัก เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ จะเห็นเลยเนี่ยกินแตงโม กินเห็ดนะคะ กินผัดเผ็ดเห็ด กินมะม่วง กินส้ม กินฟักทอง กินมัน กินข้าวโพด กินทุเรียนค่ะ แล้วก็กินพวกส้มโอ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ากินเหมือนปกตินี่แหละนะคะ ก็คือมีข้าวมีกับข้าวแล้วก็มีผลไม้สามารถกินในมื้อได้เลยค่ะ นะ โดยที่อาหารในที่เขากินเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ผสมน้ำมัน คือจะไม่ปนน้ำมันเลย แล้วก็จะไม่มีเนื้อสัตว์ปนในมื้อนั้น อันนี้คือเทคนิคข้อที่1 ข้อที่2ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าในแต่ละมื้อคือกินอิ่ม คือกินอิ่มเลยค่ะ จะมีทั้งข้าวกินทั้งกับกินทั้งผลไม้ แล้วก็ในสัดส่วนนะคะ ลองดูนะคะเนี่ยค่ะ จะเห็นเลยเขากินเนี่ยในกลุ่มของแป้งค่ะ พืชแป้งเนี่ยจะกินอยู่ 60% พืชแป้งมีอะไรบ้าง มีทั้งข้าว ฟักทอง มัน ถั่วเปลือกอ่อนทั้งหมด แล้วก็พวกข้าวโพดต่างๆเนี่ยค่ะ อะไรที่กินแล้วอิ่มๆเนี่ยอยู่ในพืชแป้ง 60% ค่ะ เราจะได้ทั้งสารอาหารได้ทั้งกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายครบนะคะ แล้วทำให้เราอิ่มอยู่ท้องสามารถที่จะมันจะไม่หิวไม่โหยอะค่ะ แล้วก็มีพลังงานใช้ได้ทั้งวัน และที่เหลืออีก 25% คือกินผักค่ะ จะเป็นผักสดผักสุกได้ทั้งหมดเลย จะต้มยำจะอะไรก็ได้เหมือนกับข้าวที่เรากินอะแค่เอาเนื้อสัตว์ออก แล้วก็ใช้เต้าหู้ใช้เห็ดใช้ผักแทน ผลไม้อีก 15% เป็นผลไม้นะคะ ทุเรียนจัดเป็นผลไม้ก็เลยกินได้ทุกมื้อค่ะ ข้อที่ 3 ดื่มน้ำก่อนอาหาร 30 นาที โดยที่ดื่มน้ำเนี่ย 450 มิลค่ะ ก่อนอาหารเพื่อกระตุ้นระบบเผาผลาญและทำให้ กระเพาะเนี่ยส่งสัญญาณไปที่สมองเราจะสามารถรับรู้ความอิ่มได้ทันค่ะแล้วก็ดื่มน้ำให้ได้วันหนึ่งเนี่ย 2.5 จนถึง 3 ลิตรนะคะข้อที่ 4 ค่ะนักเรียนกลุ่มนี้ทำ IF ก็คือการเว้นช่วงการกินเป็นระยะเวลาสั้นๆค่ะวิธีนับง่ายๆเลยค่ะให้เพื่อนๆนับเนี่ยคือวันนี้กินมื้อสุดท้ายจบกี่โมงนับไปจนถึงพรุ่งนี้ค่ะกินมื้อแรกกี่โมง ตั้งแต่วันนี้จนถึงพรุ่งนี้เว้นให้ได้ค่ะ14 ชั่วโมงขึ้นไปถ้าเราเว้นได้14 15 16 17 18 กลุ่มพวกนี้ค่ะเกิน 14 ชั่วโมงขึ้นไปร่างกายจะเป็นช่วงที่เขาไปเอาไขมันนะคะออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานก็จะทำให้เราผอมลงได้ไวขึ้น แล้วก็ในช่วงของการกินค่ะก็สามารถที่จะแบ่งการกินเป็นมื้อๆนะคะจะกิน 2 มื้อหรือ 3 มื้อก็ได้ค่ะ เนี่ยเป็นเทคนิคง่ายๆเลยที่สามารถทำให้ลดหุ่นแบบสุขภาพดีแล้วก็เปลี่ยนไซส์ได้ไวค่ะ ตอนนี้พี่กุ้งมีเปิดคอร์สอวสานความอ้วนนะคะแล้วก็มีแพ็กเกจพิเศษค่ะมี coaching ตัวต่อตัวเพื่อให้นักเรียนได้รับผลลัพธ์ไวที่สุดค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถที่จะขอรายละเอียดแล้วก็รับราคาพิเศษได้ทางไลน์ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจในเรื่องของการลดหุ่นแบบสุขภาพดีและไม่กลับมาโยโย่อีกค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะที่เพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทแล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันค่ะพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะพี่กุ้งจะมีสาระดีๆแล้วก็คลิปดีๆมาบอกเพื่อนๆอยู่เป็นประจำทั้งที่หน้าเพจแล้วก็ที่ YouTube ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ